เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์นะคะ เรายังคงอยู่ที่ราชธานีอโศกนะคะเฮือนบวรแห่งนี้จะเป็นอาณาจักรของการขายสินค้าราคาถูกในวันงานตลาดอาริยะนะคะ ต้องบอกเลยว่าที่นี่นะคะ ขายสินค้าแทบจะทุกประเภทโดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ สินค้าชุมชนแล้วก็ยังมีสื่อธรรมะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุมชนของศรีษะอโศก แล้วก็มีร้านธรรมทัศน์สมาคมนะคะ อยู่ในล็อกเดียวกันเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้องค์ความรู้ได้เห็นสื่อธรรมะต่างๆนะคะ เดินทำค่ะ ร้านธรรมทัศน์นะคะ ก็ลด 50%ก็มี 60% แต่เท่าที่เราเห็นชัดๆเลยนะคะ 60% เป็นหนังสือที่มีคุณค่านะคะ แล้วก็เหมาะกับที่จะเอาเป็นของฝากแจกให้กับผู้ที่สนใจนะคะ เราก็จะเห็นมีสื่อธรรมะด้วยนี่เลยนะคะ มีเครื่องเล่น MP3
ทีนี้
ธรรมะยุคใหม่นะคะก็จะเป็นแบบ
อุเบกขาและอทุกขมสุขญาณ
เสียบปลั๊กปุ๊บนะคะเสียบแฟลชไดรฟ์ฟังพ่อครูได้ทั้งวันเลยนะคะ
มีปัญญาอย่างอภยกิจจัง
เป็นธรรมะของพ่อครูสมณโพธิรักษ์
รู้
แล้วก็ ในราคาที่นำมาก็ไม่แพงเลยนะคะก็จะเห็นความพร้อมแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะคะมีการสมัครสมาชิกด้วย
ว่าไอเหตุเป็น ดีเป็นกุศลที่สุดในกุศลระดับอภยกิจจังชา
เดี๋ยวเราลอง
อย่างมีปัญญาและก็มีอุเบกขาญาณ
ถามคุณอาต้นแก้วดูนะคะ คุณอาเจริญธรรมค่ะ สะดวกคุยไหมคะ
วางเฉย
คุณอาคะร้าน
อทุกขมสุขอย่างมีญาณปัญญาจริงๆมันก็มีอยู่ในโลกนี่แหละ
ธรรมทัศน์สมาคมนี้เราได้ยินเสียงพ่อครูชัดแจ๋วมากเลยนะคะ
ถ้าสมควรสังเคราะห์ก็สังเคราะห์
มีการรับสมัครสมาชิกในรอบนี้ด้วยเหรอคะ
ให้เกิดคุณค่าประโยชน์ตามมีตามพอ
อันนี้คือถ้ารับ สมัครสมาชิกแล้วเขาจะได้อะไรยังไงอะคะ
ควรพออาศัย
สมาชิกนี่ก็ส่วนใหญ่ลด 10%
ก็ได้อาศัยตามมีตามพออาศัย
แต่ว่าอันนี้ลด
ไม่โลภโมโทสันแม้ไม่ได้แม้น้อยแม้มันจะพรากกัน
10% ของราคาที่ไม่ใช่อริยะใช่ไหมคะ
หมายถึงว่าถ้าไปที่ร้านแต่ที่นี่เราลดหมดทุกอย่าง
โดยวิบากของเราว่า เราควรจะได้กิน
ค่ะ
มากกว่า 10% เราต่ำกว่าทุน
ข้าวมันไม่ได้กินข้าวน้อยไปก็ไม่เดือดร้อนดิ้นรนไม่ทุกข์
ค่ะ นั่นหมายถึงว่าก็มาสมัครสมาชิกไว้ก่อน แต่ว่าพอไปซื้อที่ร้านใหญ่ราคาได้
มันเกินการอะไร
ค่ะใช่ใช่ใช่
10% ลดไป
มันคำว่าสมาชิกนี่มันเป็น
อย่างนี้เป็นต้น เราจะมาเข้าใจจะมารู้ไม่ใช่ว่าเฉยโดยเด๋อเฉยโดยไม่รู้ตัว
สมาคมอะธรรมทัศน์สมาคมตอนแรกเราจะยุบเป็นร้านธรรมดา ราย
เฉยโดยไม่มีเหตุผล
เกือบปีเนี่ยพอ
ค่ะ
ไม่ใช่เลยแต่มีเหตุผลเข้าใจอยู่น้อยไป
ส่งไปแล้วเขา จะ ให้เราจ่าย
ติดตาม
ก็เข้าใจ
ภาษีขึ้น
ข่าวสาร
มันน้อยไปก็ยังทนได้เฉยได้
แล้วทีนี้ทางการเงินนะได้จ่ายเป็นล้านแล้วเขาก็ไม่ให้เรายุบ
ส่วนมากไปนั้นไม่เอาแน่มันโลภ
อ๋อ
ทำเป็นสมาคมนี้นี่ก็ฟื้นฟูสมาชิกใหม่
เป็นผู้รู้ที่รู้ว่า มากไปไม่ดี
เลยขอลายเซ็น
โลภ
ค่ะแล้วต้อง
พวกเราใหม่
เพราะจึงมีจิตโน้มมาในทางมักน้อย
เสียค่าสมัครสมาชิกอะไรยังไงไหมคะ โอเคถ้าอย่างนั้นน่ะเราก็มาสมัครได้นะคะ
คือน้อยไปก็ยังทนได้
สมัครได้ตลอดชีพ
วันงานตลอดชีพนะคะแล้วที่สำคัญจะได้สื่อธรรมะดีๆไปฟังไปแจกกันเนาะ
รู้จักเหตุพอ แต่ถ้ามีพอสมบูรณ์สมควร ก็พอดี
อยากรู้ว่าธรรมะรุ่นใหม่
แต่มันน้อยไปเพราะเหตุวิบากเพราะเหตุว่ามัน
มาแบบนี้แล้ว
ค่ะ
ได้รับความนิยมมากขึ้น
ต้องขาดขาดเหลือ
ตอนนี้
ไหมคะ
อย่างนี้แหละต้องแบ่งแจกกันบ้างต้อง
โซลาร์เซลล์นะ
เป็นโซลา
เป็นโซลาร์เซลล์
เกื้อกูลคน
ร์เซลล์
ได้
อื่นบ้าง
ด้วย
เป็นแบตเตอรี่ได้
ก็รู้ว่าสมควรจะทำมันเป็นน้ำใจดีแบ่งกันบ้างขาดไปบ้างน้อยไปบ้างไม่ว่า
550ในงานนี้เราลดเหลือ 450
450
แต่
ต่
นะคะ
ถ้าเกินไม่เอา
ำกว่าทุนนะคะ
โอ้โห
ถ้าเกินไม่เอาไม่มาก
ปกติเป้าหมายเราอยากให้
ค่ะ
อยากให้มันมีแบต
อย่างนี้เป็นคุณธรรม
อยากให้ลูกค้าได้ฟังธรรมะ
เป็น ธรรมะ
อืม
แล้วก็
มีความรู้ความเข้าใจอันนี้แล้วก็ได้อาศัยอย่างนี้จริงๆเลย
ไม่ได้เจตนาขาย ไอ้ไดอะไรเจตนาให้
สิ่งที่ไม่สมควรจะ
ค่ะ
จำหน่ายเสียงพวกเรา
มีจะเป็นมันก็สูญไปจริงๆ
อืมค่ะ
เสียงพวกเรามีเสียงอาหมอเขียวมี
อนัตตาไม่เหลือตัวไม่เหลือตนจริงๆ
อา
เสียงท่านเสียงศีลมีหมดอ่ะ
เพราะเมื่อมาเรามาเป็น
อ๋อนี่เลยนะคะธรรมะยุคใหม่ต้องทันยุคแบบนี้นะ
สาวกมาศึกษาตาม
ใช่มันไม่มีแผ่น
คะ
เข้ามาในหมู่
ซีดีไม่มีอันนี้แล้ว
เรียกว่าเข้ามาอยู่สังฆมณฑล
แล้วก็การทำแบบนี้เนี่ยก็คือเราอำนวยความสะดวกให้สำหรับบางท่านที่อยากจะได้เครื่องเล่น
เข้ามาเป็นผู้ที่อยู่ในขอบเขตขอบข่ายเป็น
ก็
จ้า
เขาเรียกว่า
พุทธศาสนิกชนปฏิญาณ
ธรรมะทันยุคเพราะว่าโซลาร์เซลล์นี้ถือว่าประหยัดไฟด้วยใช่ไหมคะ
ต่อประชาคมต่อประชาชนพวกพุทธมามกะปฏิญาณเป็นตัวเป็นพุทธมามกะเป็นคน
ประหยัดไฟถ้าสมมติว่าแบตมันใกล้จะหมดมันก็ตัวแสงพวกนี้ไม่ต้องไปตากแดดนะ
อะ
ที่จะศึกษา
แสงพวกนี้ก็
ฮะค่ะ
ตาม
เข้าเลย
อา
ระเบียบแบบแผน
เราว่างั้นนะ
อันนี้ก็คือแทนที่จะฟังเพลงนะหิ้วธรรมะไปนาไปแปลงได้
วินัยศีล
ใช
ทฤษฎีมรร่คทางปฏิบัติ
<chuckles> ค่ะแล้วรอบนี้อะค่ะธรรมทัศน์มีทีมงานมาเยอะไหมคะ
ตามพระพุทธเจ้า ตามทางนี้ขอบเขตของท่านพาเป็นพาไปอันนี้ศึกษาให้ดี
โอ้ตอนนี้ ก็ยังไม่รู้นะ
อาค่ะแต่ว่าแน่ๆมีมาเจออา
ว่าใครบ้าง
แล้วก็มาศึกษา
ต้นแก้วแน่นอนนะคะแล้วก็
พอมาศึกษาว่าศีลก็เป็นคำสอนก็เป็นพระธรรมชนิดหนึ่ง
มาสมัครสมาชิกต้องบอกนะคะที่นี่เนี่ยอยากจะแนะนำหนังสืออะไรเป็นพิเศษไหมคะที่ลดเยอะๆรอบนี้อะค่ะ
ศีลก็ตาม เอามาปฏิบัติเข้าสมาทานเข้า
เราลด 60% ทุกชิ้น
สมาทาน
ทุก
อา
แปลว่า
อย่าง
ค่ะ
หวยเอามา
สุขภาพด้วยพ่อครูด้วย
ทำให้มันต่อเนื่อง
อา ค่ะ
ทุกชิ้น
สมะ
ธรรมะกับ
ทุกเล่ม
บวกอาทาน
สุขภาพใครสนใจใครเป็นแฟนคลับธรรมทัศน์สมาคม
เอามา
60% อย่างแน่นอน
อาทานเอา
ค่ะ
ค่ะขอบคุณอา
มากระทำให้มันมีสมะกับเสมอ
ส่วนใหญ่ คนจะฟัง
ชอบแบบนี้แล้ว
นั่นแหละ
แล้ว
ให้มันมีเสมอ
แบบอ่านปัญญาแปดก็มีนะ
สมาทานว่าจะเว้นขาด
อ๋อ ค่ะอันนี้ก็จะมีให้เลือก
ว่าจะละเลิก
เยอะนะคะ
ค่ะ
เป็นเสียงอ่านหนังสือให้ก็ม
เจตนาละเลิกเว้นขาดจาก
ปัญญาแปด
ี อา
กรรมกิริยาอย่างนี้
เนี่ยค่ะมีหมดเลย
ค่ะ
จากพฤติกรรมอย่างนี้
แล้วรุ่นเก่าที่ใครถามปัญหาก็มีหมด
เช่นว่าเคย
อา
ตอบปัญหา
ฆ่าสัตว์อยู่ก็จะเว้นขาด
เพราะฉะนั้นนะคะ
เขาก็ดึงออกมาเฉพาะตอบปัญหาหมดเลย
การฆ่าสัตว์จะเลิกจะมีเจตนาไม่ฆ่าสัตว์
ก็คือไม่ห่างธรรมะแน่นอน36กิกนะคะใส่ข้อมูลไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
มันทำให้ตายด้วยไม่เจตนาสุดวิสัยก็เรื่องนึงแต่เราจะ
เหลือ 120 บาท
ไปที่ไหนตามไปฟังได้ทุกที่นะคะเพียงแค่ 120บาทแล้วก็มาสอบถามได้เลยอยากฟังแบบไหนมีธรรมะทั้งรุ่นแรกๆเลยที่พ่อครูเริ่มทำสื่อ
ระวังจริงๆเจตนาจะไม่ให้สัตว์ใดตาย สูงขึ้นไปกว่านั้น เรารู้ทั้งชีวะ
เขาเรียกว่าธรรมะห้าดาว
ธรรมะ5 ดาวนะคะโอเคนะคะ32กิกรับรองนะคะฟังกันได้ทั้งวันทั้งคืน <chuckles> ค่ะขอบพระคุณคุณอา
ภูตะ ปานะ รู้ทั้งชีวะรู้ทั้งวิญญาณรู้ทั้งปานะเยื่อใยของวิญญาณที่
จ้
มากนะคะ
ละเอียด
า
ค่ะอีกฝั่งหนึ่งนะคะเราก็จะเห็น
เราจะไม่ให้ตกต่ำปาตะจะไม่ให้
ตัวนี้ขายไหมครับ
ค่ะตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มขายมั้งคะพรุ่งนี้ค่ะร้านนี้นะคะจะเป็นร้านของชุมชนศรีษะอโศกเราก็จะเห็นผลิตภัณฑ์จากปัจจัยชีวีนะคะมาในงานนี้แล้วก็ในส่วนของเสื้อผ้านะคะวัยรุ่นแบบนี้แฟชั่นก็มาขายด้วยพร้อมด้วยผลิตภัณฑ์ในชุมชนนะคะที่เป็นการสานตะกร้าในคราวที่แล้วนะคะร้านศรีษะอโศกก็มาให้บริการเช่นเดียวกันรอบนี้นะคะตะกร้าที่เป็นพลาสติกสานนะคะแม่ๆชาวชุมชนได้ผลิตออกมาก็สีสันสวยงามเลยนะคะพร้อมที่จะให้บริการนะคะตะกร้าสานแค่50บาทนะคะตกใจมากนะคะจาก100บาทเหลือแค่50บาทดิฉันได้แอบเห็นป้ายเขาก่อนแล้วนะคะพลาสติกก็โอ้ไม่น่าเชื่อนะคะแค่พลาสติกธรรมดาเนี่ยยังไม่ได้เป็นงานฝีมือก็แพงแล้วนะคะอันนี้ขายแค่50บาทเท่านั้นเองนะคะก็มาเลือกที่ร้านแห่งนี้ที่ปฐมอโศก นะคะร้านนี้ก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับปฐมอโศกเนาะก็คือร้านของศรีษะอโศกนะคะก็จะเห็นผลิตภัณฑ์เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นแชมพูสบู่ที่เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนของ ศรีษะอโศกก็มาส่วนปัจจัยชีวีก็จะเป็นพวกน้ำหมักชีวภาพแล้วก็ปุ๋ยเอนไซม์ต่างๆก็แวะมาตรงร้านนี้ได้หรือว่าผลิตภัณฑ์ยานะคะที่ได้รับอย.ผลิตเองที่โรงงานปัจจัยชีวีเลยนำมาจำหน่ายในราคาอาริยะเช่นเดียวกันนะคะค่ะนี่คือบรรยากาศที่ร้านข้างหน้าตรงนี้นะคะวันพรุ่งนี้ก็แวะมาได้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่เป็นแฟนคลับประจำของศรีษะอโศกค่ะตอนนี้ลาไปก่อนนะคะเจริญธรรมสำนึกดีในใจไร้ทุกข์ค่ะ